มาแล้วจ้า ภาพลูกชายบุ๋มปนัดดา หน้าเหมือนใครมาดู หลังจากพิธีกรและดาราสาวบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี ออกมาเผยข่าวดีออกมาประกาศข่าวดีกำลังตั้งท้อง ลูกคนที่สอง เฉลยได้เพศชาย และมีกำหนดคลอดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยบุ๋มเคลียร์ทุกข้อสงสัยผ่านตกมันบันเทิง ยอมรับว่ากำลังตั้งท้องจริง มีกำหนดคลอดวันพรุ่งนี้ และเฉลยว่าได้ลูกชาย การตั้งท้องครั้งนี้ในวัย สี่สิบหก ปี เป็นไปตามธรรมชาติ ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่มีใครทักว่าวัยนี้ท้องได้ก็บุญแล้ว อายุ สี่สิบหก ปีแล้ว ท้องด้วยวิธีธรรมชาติ ความเสี่ยงของเด็กเยอะมาก เรากังวลจะปกติไหม ก็เลยไม่เปิด เราก็อยากจะเช็คน้องให้สมบูรณ์ก่อน ถามว่ารู้ตัวตอนไหน ตอน สี่เดือนกว่า ตอนแรกคิดว่าวัยทอง เพราะประจำเดือนหายไป หมอบอกไม่ใช่ เลยตรวจกัน ซึ่งรู้ว่าเป็นเพศชายและมีกำหนดคลอดพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า ซึ่งลูกคนนี้ห่างกับน้องอันดามัน ลูกสาวคนโต สิบหก ปี ที่เราแต่งงานมา สอง ปีแล้ว เพิ่งมาท้อง ย้ำไม่ได้พลาด สามีอยากมี เราไม่มีปัญหา ถ้าจะมีลูกอีกคน วินาทีที่รู้ว่าท้อง เราก็รู้สึกว่าจะทำงานยังไง ลงพื้นที่ยังไง ลูกจะแข็งแรงไหม ปลอดภัยไหม ส่งเลือดไปเช็คที่สหรัฐอเมริกา น้องแข็งแรงดี งานละครก็ยังถ่ายได้ เจ็ดถึงแปด เดือน ก็ไม่มีใครทักเลย มีช่วงลอยกระทงที่ผ่านมา เพิ่งมาทักกัน ตั้งแต่ท้องมาก็น้ำหนักขึ้นแค่หนึ่งกิโลกรัม ก็ตื่นเต้นที่จะคลอดพรุ่งนี้ ขอกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าดราม่ากันเลย ส่วนชื่อน้องมีการตั้งไว้แล้ว โดยน้องอนันดามันได้ตั้งชื่อว่าเทอร์โม มาจากเทอร์โมไคล ซึ่งหมายถึงเส้นแบ่งอุณหภูมิในน้ำ ส่วนก๊อตพ่อของเขาถือเคล็ด เขาขอดูหน้าก่อนว่าน่าจะคมจะหวานหรืออย่างไร และล่าสุดบุ๋มปนัดดา โชว์ภาพหน้าตาของลูกน้อยให้ชมกันเป็นครั้งแรก พร้อมแคปชั่นว่าหน้าเหมือนใคร